สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อดีตสมาชิกวุฒิสภานางสาวรสนาโตสิตระกูลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่านโยบายบ่อนคาสิโนไม่มีพรรคใดหาเสียงจึงไม่มีสิทธิ์โหวตรับในสภา สมัยเกิดทุจริตจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์งบประมาณ 1,400 ล้านบาทปี 42 รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขถูกเครือข่าย 30 องค์กรภาคประชาชนยื่นกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติรัฐมนตรีอ้างว่าเงินที่ไม่สามารถระบุที่มาของเงินนั้นได้มาจากการเล่นพนันบ่อนคาสิโนในต่างประเทศปปช.ไม่รับฟังข้อมูลดังกล่าวจึงมีการไต่สวนจนพบว่ามีเงินที่รับสินบนด้วยการทำนิติกรรมอำพรางที่เกี่ยวข้องกับการรับสินบนจากบริษัทยาเพื่อจัดซื้อยาราคาแพงและได้ส่งฟ้องไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและรัฐมนตรีถูกพิพากษาว่าร่ำรวยผิดปกติถูกยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดิน 233.87 ล้านบาทและต่อมารัฐมนตรีถูกตัดสินจำคุก 15 ปีจากการรับสินบน หากร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรถูกรับรองผ่านเป็นกฎหมายโดยมีการสอดไส้บ่อนคาสิโนไว้ในพรบฉบับนี้ตามที่รัฐบาลต้องการต่อจากนี้เป็นต้นไปการฟอกเงินจากสิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งหลายทั้งการรับสินบนการค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดเงินจากการกระทำผิดกฎหมายและการปล้นในรูปแบบต่างๆจะถูกอ้างว่าได้มาจากบ่อนคาสิโนเงินใต้ดินทั้งหลายจะถูกฟอกขาวโดยบ่อนคาสิโนสิ่งนี้คือสิ่งที่นักการเมืองต้องการใช่หรือไม่ พรรคการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งจากประชาชนมาเป็นผู้แทนในรัฐสภาต้องรับผิดชอบต่อการหาเสียงซึ่งถือเป็นสัญญาประชาคมว่าจะทำอะไรให้ประชาชนถ้าได้รับเลือกเป็นผู้แทนประชาชนหลักคำสอนทางการเมืองของจอห์นล็อกที่ให้แก่ผู้มีศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยมีอยู่สั้นๆว่ารัฐบาลที่ชอบธรรมทั้งปวงหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจจำกัด และดำรงอยู่ได้ด้วยความยินยอมของประชาชนที่เลือกรัฐบาลขึ้นมากล่าวคือรัฐบาลมีอำนาจความเป็นผู้แทนจำกัดอยู่เฉพาะการดำเนินนโยบายตามที่หาเสียงกับประชาชนไว้เท่านั้นดังนั้นการคัดค้านบ่อนคาสิโนของประชาชนนักการเมืองต้องฟัง ในเมื่อพรรคการเมืองทั้งหลายที่อยู่รวมกันเป็นรัฐบาลผสมไม่เคยหาเสียงเรื่องบ่อนคาสิโนจึงไม่มีสิทธิ์ฮั้วกันโหวตรับร่างกฎหมายบ่อนคาสิโน หากพรรคแกนนำรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลโหวตรับร่างกฎหมายบ่อนคาสิโนที่ตนไม่ได้หาเสียงไว้เท่ากับท่านใช้อำนาจเกินขอบเขตที่ประชาชนมอบให้และเป็นการทำลายสัญญาประชาคมที่ให้ไว้กับประชาชนอย่างร้ายแรง อันอาจถึงขั้นที่รัฐบาลกลายเป็นกบฏต่อความไว้วางใจและต่อสัญญาประชาคมที่ให้ไว้กับประชาชนเสียเองและประชาชนสามารถใช้อำนาจประชาธิปไตยทางตรงขับไล่รัฐบาลที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตนั้นได้ การที่ประชาชนแม้ไม่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทของรัฐแต่เพราะเป็นการหาเสียงของรัฐบาลประชาชนจึงกล้ำกลืนความไม่พอใจความกังวลใจว่าประเทศจะเสียหายเพราะนโยบายแจกเงินเช่นกันแต่บ่อนคาสิโนไม่ใช่การหาเสียงของพรรคใดพวกท่านจึงไม่มีสิทธิ์ลักไก่ผลักดันผ่านร่างกฎหมายบ่อนคาสิโนดังกล่าวโดยไม่ฟังเสียงคัดค้านต่อต้านที่ดังกึกก้องมาจากทุกภาคส่วนของสังคมไทยในขณะนี้ จงอย่าคิดว่าเมื่อได้อำนาจที่ประชาชนมอบให้ผ่านการเลือกตั้งแล้วรัฐบาลจะทำอะไรก็ได้ที่นอกเหนือจากการหาเสียงประชาชนเลือกผู้แทนไม่ใช่เลือกโจรมาปล้นบ้านตัวเองใช่หรือไม่ รัฐบาลและรัฐสภามีเครื่องมือในการทำประชามติ ถ้ารัฐบาลทนรอถึงการเลือกตั้งสมัยหน้าไม่ได้ ก็จงใช้เครื่องมือประชามติถามประชาชนทั้งประเทศ เรื่องบ่อนคาสิโนว่าประชาชนต้องการให้รัฐบาลทำหรือไม่ ประธานรัฐสภาเป็นเสาหลัก1ใน3อำนาจที่ประชาชนมอบให้ และหวังให้เสาหลักเป็นหลักที่ปักมั่นไม่คลอนแคลนเป็นอิสระ และทำตามสัญญาประชาคมในการไม่เปิดประตูให้กับร่างกฎหมายบ่อนคาสิโนที่ประชาชนคัดค้าน ถ้าท่านยอมให้ร่างกฎหมายเข้าสู่สายพานการออกกฎหมายของรัฐสภาก็ไม่ต่างกับการออกกฎหมายให้การปล้นอนาคตประเทศปล้นอนาคตลูกหลานไทยเป็นการปล้นที่ถูกกฎหมายใช่หรือไม่ ขอให้จดจำร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอยว่ามีการลักหลับผ่านกฎหมายช่วงตี 3ถึงตี 4ตรงตามฤกษ์โจรปล้นว่ามีผลเป็นอย่างไรบ่อนคาสิโนอาจกลายเป็นน้ำผึ้งหยดหนึ่งซึ่งก่อให้เกิดความปั่นป่วนและอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นได้อีกจากการฉวยโอกาสดังที่เคยเกิดขึ้นซ้ำๆจากการลุกขึ้นต่อต้านของประชาชน